ถ้าแอบชอบใครสักคนหนึ่งอายุอาจจะไม่สำคัญคุยกันรู้เรื่องอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกสบายใจมีอะไรปรึกษาได้หาทางออกช่วยกันแบบนี้โคตรมีความสุขเลยนะครับ เปิดเรื่องมาก็จะเป็นนางเอกของเราที่เพิ่งจะกินข้าวเสร็จเธอเองก็เลยเอาถ้วยเอาจานมาล้างแล้วระหว่างที่นางเอกของเราล้างจานอยู่หลานชายคุณสามีก็มีแอบมองนางเอกของเราแล้วมันเองก็ได้พูดในใจว่าทำไมลุงของฉันโชคดีจังเลยนะได้ภรรยาทั้งสวยน่ารักใจดีแถมยังทำงานบ้านเก่งอีกถ้าเกิดฉันมีภรรยาแบบป้าฉันคงโชคดีมากๆเลยหลังจากที่พระเอกของเราเพ้ออยู่สักพักหนึ่งนางเอกของเราก็ล้างจานเสร็จสับเรียบร้อยเธอเองก็เลยถือน้ำชามาให้แล้วก็ได้ถามพระเอกของเราว่าเรื่องห้องเช่าเป็นยังไงบ้างพระเอกของเราก็ได้บอกไปว่าผมเองเนี่ยยังไม่กล้าตัดสินใจเช่าครับเพราะว่าค่าเช่าแถวที่ทำงานผมราคาค่อนข้างจะสูงและผมเองก็เพิ่งทำงานได้เดือนเดียวไม่รู้ว่าจะผ่านโปรหรือเปล่านางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็เลยได้บอกว่าคิดแบบนั้นก็ดีแล้วเธอเองก็เพิ่งมาจากต่างจังหวัดแล้วก็เพิ่งจะทำงานได้เดือนเดียวรู้จักวางแผนเรื่องการเงินเป็นอะไรที่ดีมากๆทางด้านพระเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็เลยได้ขอบคุณและก็ได้ถามนางเอกของเราว่าแล้วตอนไหนลุงผมจะกลับจากต่างประเทศหรอครับเห็นรอบนี้ลุงไปนานมากเลยทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่ารอบนี้เขาไปหลายประเทศน่าจะประมาณเดือนหน้าแหละถึงจะกลับว่าแต่ป้าขอตัวไปอาบน้ำเตรียมตัวนอนก่อนละกันนะไว้พรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่ทางด้านพระเอกของเราก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นนางเอกของเราก็เลยขอตัวไปอาบน้ำซึ่งพอมาถึงห้องน้ำนางเอกของเราก็ได้เปลี่ยนชุดแล้วก็เดินเข้าไปอาบน้ำโดยที่เธอเองก็วางชุดไว้อยู่ที่หน้าห้องน้ำแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นพระเอกของเราแอบเดินตามมามันเองก็หยิบชุดนางเอกของเราขึ้นมาดูซึ่งก็ทำให้พระเอกของเรารู้สึกดีมากๆจนมันเองก็ลืมไปว่านางเอกของเราอาบน้ำอยู่ข้างในแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นนางเอกของเราเปิดประตูออกมากระจาเอกกับพระเอกของเราซึ่งพระเอกของเราก็รู้สึกตกใจแล้วมันเองเนี่ยก็รู้สึกผิดมากๆก็เลยได้ขอโทษนางเอกของเราแต่ทางด้านนางเอกของเราก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรเธอเองก็ได้ถามว่าชอบชุดป้าหรอป้ายกให้เอาไหมทางด้านพระเอกของเราก็รู้สึกตกใจอยู่นิดหนึ่งนะครับนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าป้าพูดจริงอันนี้ป้ายกให้เดี๋ยวเอาไปไว้ที่ห้องเธอแล้วกันนะทางด้านพระเอกของเราก็ยังไม่ทันได้ตอบนางเอกของเราก็ได้จูงแขนพระเอกของเรามาที่ห้องซึ่งพอมาถึงนางเอกของเราก็ได้ถามว่าเห็นชุดแล้วรู้สึกยังไงพูดกับป้ามาตรงๆไม่งั้นป้าจะบอกเรื่องนี้กับคุณแม่ของเธอพระเอกของเราก็รู้สึกกลัวนะครับมันเองก็เลยได้บอกว่ามันเองเนี่ยรู้สึกดีมากๆนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็เลยได้ถามว่ารู้สึกดีกับชุดหรือว่ารู้สึกดีกับฉันทางด้านพระเอกของเราก็รีบสวนกลับว่ารู้สึกดีกับคุณนางเอกของเราก็อมยิ้มแล้วก็พุ่งเข้ามาเปิดอันติใส่นานแหละครับหลังจากนั้นนะก็ได้กินเวลาไปนะครับถัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนเย็นวันใหม่นางเอกของเราก็นั่งชิวๆอยู่ที่บ้านแล้วสักพักหนึ่งพระเอกของเราก็เลิกงานเรียบร้อยมันเองก็รีบเดินเข้ามาหาแล้วก็ได้กล่าวทักทายนางเอกของเราซึ่งนางเอกของเราก็ชวนคุยตามปกติแต่พระเอกของเราก็ได้บอกว่าป้ารู้ไหมว่าทำไมวันนี้ผมกลับบ้านเร็วนางเอกของเราก็เลยได้ถามว่าทำไมล่ะพอดีวันนี้ผมทำงานเหนื่อยมากๆผมก็เลยอยากจะมาเจอป้านะครับทำงานเหนื่อยมากหรองั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวป้านวดให้พอป้าพอจะนวดเป็นนะแต่พระเอกของเราก็ได้บอกไปว่าผมไม่ได้หมายความแบบนั้นคือผมหมายถึงคิดถึงแบบเมื่อวานนะครับทางด้านนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็ตกใจอยู่นิดนึงนะครับแต่พระเอกของเราก็เหมือนจะรู้มันเองก็เลยพยายามขอร้องจนสุดท้ายนางเอกของเราก็ใจอ่อนนานเลยครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยทั้งสองคนก็ไปอาบน้ำนางเอกของเราก็ได้ชวนพระเอกของเรามาที่ห้องและก็ได้บอกกับพระเอกของเรา ว่าต่อไปนี้เข้ามานอนที่นี่ทุกวันเลยก็ได้นะแล้วเรื่องห้องเช่าเธอเองไม่ต้องไปหาก็ได้แต่ถ้าเกิดวันไหนลุงกลับมาเธอก็กลับไปนอนที่ห้องของเธอโอเคไหมพระเอกของเราก็ได้ตอบตกลงนานแล้วครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ